สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายตอนสายๆเนาะจ้ะเบิ่งเฮียข่อย <laughs> ข่อยอยู่ไสพี่น้องฮู้บ่ อยู่ในสวนคือเก่าเหรอจ้ะมาเฮ็ดหยังสิพาไปเบิ่งอันนึงเนาะ กะงานในสวนมีให้เฮ็ดซุมื้อมีให้ทำทุกวันนะคะเพื่อนๆจ้ะงานในไร่ในสวนเนาะ นอกจากว่าเราเหนื่อยเรามาไม่ไหวเราจะหยุดพักผ่อนอยู่บ้านอะไรประมาณนั้นเนาะ อาบเหงื่อต่างน้ำชีวิตในแต่ละวันเนาะจ้ะ สิพาไปเบิ่งบักทุเรียนต้นหนึ่งมันเป็นหยังจังกลางห่มเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนคือเก่าละเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าทำไมเขาถึงกางร่มให้ทุเรียนต้นนี้ เพื่อนสิสงสัยเนาะจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ จะพาไปดูนะคะเพื่อนๆจ้ะ ในสวนตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเตียนโล่งแล้วแหละ เพราะว่าเราทำความสะอาด อ่าหลังการเก็บเกี่ยวแล้ว เราไม่มีน้องวัวหลายตัวแล้วเหลืออยู่ตัวเดียวอ่าไม่จำเป็นต้องปล่อยให้หญ้ารกในสวนแล้วเนาะเมื่อก่อนน่ะคือปล่อยให้หญ้ารกเนาะจ้ะเพราะว่าต้องการเอาหญ้ามา เลี้ยงวัวนะคะ แต่ตอนนี้ เหลือตัวเดียวเอาที่ไหนก็ได้เนาะแปลงหนึ่งเราก็ปลูกหญ้าไว้อีกตรงนู้นเนาะสิพาเบิ้งในจ้านี่คืออะไรนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้คืออะไร เป็นอย่างคือกลางห่มไหมทุเรียนต้นนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆว่าคืออะไรเนาะ อาจจะเวียนหัวนิดนึงต้องขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆจ้า จะให้ดูเนาะเพื่อนๆนี่คืออะไรนี่ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ว่าคืออะไรนะคะ ทุเรียนต้นนี้อ่าพ่อบ้าน ติดตาเนาะจ้ะ อันนี้อ่านี่ก็คือทุเรียนพันธุ์หนามดำเนาะจ้ะเนาะเอามาปลูกเนาะ ต้นนี้ ข้างบนนี้เขาตายนะคะเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุเนาะ หักโค่นลงมาเราก็เลย โคนของเขายังดีอยู่ เราก็เลยใช้วิธีการมาปลูกต้นเล็ก ขนาบข้างแล้วก็ใช้วิธีการติดตานะคะเพื่อนๆไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ ติดตาเมื่อเขาติดกันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ ตัดข้างบนนี้ออกเนาะ แล้วช่วงตรงนี้ที่เหลือเขาก็จะผุพังไปตามกาลเวลาของเขา ส่วนตรงนี้ทำไมถึงใช้ผ้าพัน มันจะมีผ้าพันสำหรับวิธีการที่เขา ติดติดตาต้นทุเรียนนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้าเนาะ ถ้าน้ำเข้าในนี้ก็จะเสียหายเนาะเพื่อนๆเนาะ เน่าเสียหายไม่ติดอาจจะตายได้เนาะ เพราะว่าเราทำหน้าฝนก็เลยกางร่มให้เขานะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นหน้าแล้งปกติเราก็จะไม่กางร่มเนาะ แต่ถ้าเราติดหน้าแล้งเราก็จะใช้วิธีการรดน้ำ ถ้าเราไม่รดน้ำก็อาจจะทำให้ลำต้นของเขาแห้งตายได้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละสาเหตุที่กางร่มให้ทุเรียนต้นนี้เนาะ ไม่ให้ฝนตกแล้วก็น้ำเข้าโคนของเขา วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแค่นี้นะคะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูอะไร เราค่อยมาติดตามกันนะคะเพื่อนๆจ้า สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า